อาจารย์อนุโมทนาด้วยเลยการรับฟังแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากอนุโมทนาด้วย เพราะตอนนี้โลกมันติแล้วเราจะทำเป็นเมินเฉยไม่ได้ จะมานั่งว่าเออไม่ผิดวินัยผิดผิดข้อไหนไม่ได้แล้ว โลกเขาติเตียนแล้วต้องทำแม้แต่สมัยครั้งพุทธกาลโลกติเตียนพุทธเจ้ายังรับ และเราเป็นฆราวาสเป็นปุถุชนคนธรรมดาโลกเขาติเตียนเราควรทำเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่วัดวาอาราม พวกเรารับรู้กันดีวัดป่านาคำน้อยเฮ้ยวัดป่าวัดนาป่าพงมีคุณูปการกับพวกเราทุกคน คนที่เชื่อและศรัทธาใน คำสอนพระพุทธเจ้าตามที่วัดนาสอนดังนั้นถ้าอยากจะให้ทุกคนได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าต้องไม่ทำให้เกิดข้อคอรหา ข้อคอรหาที่มันเปลี่ยนได้เปลี่ยนเถอะ ข้อคอรหาที่มัน เราเราไม่ทำได้อะทำเถอะ อย่างกรณีผู้หญิงเข้าใกล้เนี่ยมันโจทย์กันทั้งประเทศอะควรหยุดไหม อันนี้ควรหยุดเพื่ออะไรยังประโยชน์แก่ผู้ศรัทธาอยู่แล้วให้ศรัทธายิ่งขึ้นไปและยังประโยชน์ให้กับบุคคลที่ยังไม่ศรัทธาเนี่ยเขาได้เข้ามาศรัทธา สำคัญนะ ถ้าใจปรารถนาดีให้คนได้ยินได้ฟังธรรมจริงๆต้องทำต้องทำตาม ไม่ทำไม่ได้ ต้องทำให้ได้นะ ต้องแก้ตัวเองใหม่ ถอยห่างหน่อยอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปตีเสมออย่าไปตีชิดอย่าไปนั่งใกล้ อยู่เบื้องหลังไม่ต้องมานั่งข้างๆอย่างเงี้ยต้องพยายามรักษาระยะ การถวายอะไรแบบภาพจับมาที่คนเดียวอย่างเงี้ย มันดูพิเศษมันดูวิเศษกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นต้องหาคนอื่นเข้าไปร่วมไหมไม่ใช่คนเดียวอย่างเงี้ย เข้าไปเกาะกันไปแพรๆอย่าเข้าไปไปคนเดียวอะไรเงี้ย บางทีมันดูไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง กูนะโดนเรื่องนี้นะกูรีบแก้เลยใครอะไรติดตัวอะไรกูมีเรื่องผู้หญิงมานั่งอยู่ในรถอะไรเงี้ยกูแก้หมดอ่ะ กูพยายามเซฟสุดๆอ่ะ ไม่ให้มีเท่านั้นอ่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงไม่ว่าจะผู้ชายอ่ะกูพยายามกันหมดพยายามหลีกเลี่ยงหมด ปัญหามันมีมาหมดอ่ะ ทั้งผู้ชายก่อนหน้านี้ก็มีผู้หญิงก่อนหน้านี้ก็มีมีหมดอ่ะ คนมันจะทำมันทำได้นั่นแหละมันตัดมันตัดแล้วถ้ามันเห็นอะไรปิ๊บนึงมันก็ไปคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น กูห้ามความคิดคำไม่ได้แต่กูปรับปรุงตัวกูเองได้ไม่ให้คนคิด เท่าที่กูสามารถทำได้ทำได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ใช่ไม่ทำเลยเขาติกันขนาดนี้เขาเตียงกันขนาดนี้แต่ไม่เปลี่ยนเลยก็ไม่ได้เกินไป
อ๋อมันเลี้ยวนี่ เลยจำ
อีกอย่างครับมูลนิธิน่าจะเป็นมูลนิธิเผยแพร่ธรรม ไม่ควรคิดที่จะแต่แสวงหากำไรจากการขายหนังสือมากเกินไปมึง มึงไม่รู้มึงก็ไม่ต้องพูด มูลนิธิเขาขายหนังสือเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือตรงอื่นต่อไปเขาแจกมึงเขาก็เอาเงินจำนวนที่นั้นน่ะเอาไปทำไมนะ ไปพิมพ์หนังสือต่อ ส่วนมึงอยากได้ฟรีมึงก็เดินเข้าไปในวัดสิมึงจะไปเอาที่มูลนิธิทำหอกอะไรล่ะ เขาแจกฟรีเขามีส่วนที่แจกฟรีกับขายแล้วมึงจะไปเอาส่วนที่ขายทำหาอะไรไม่เอาส่วนที่แจกฟรีล่ะ
ไม่อยากต่อแถวนะ พวกนี้
อยากได้สบายอยากได้
อยากอยากให้ส่งฟรีถึงบ้าน
เออมึงจะอะไรกันนักหนา สบายเกินไปหรือเปล่าจะแสวงหาธรรมะ เออมึงเห็นแค่ประโยชน์ส่วนตัวเอง มูลนิธิเขาทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ส่วนหนึ่งที่เขาแจกก็มีส่วนหนึ่งที่เขาขายก็มีแล้วไม่งั้นมูลนิธิมันจะมีรายได้หาอะไรเข้ามาล่ะ มึงจะไม่ให้มูลนิธิมีรายได้แล้วมูลนิธิไม่มีรายได้แล้วมันจะเอารายได้ที่ไหนไปแจกต่อล่ะ เขาขายก็ส่วนหนึ่งเขาแจกก็ส่วนหนึ่งแจกกับขายคู่กันไป ไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนมาแจกล่ะถ้าไม่ขายเลยอ่ะ มึงอย่ามาพูดว่าแสวงหาผลกำไรมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้มันเป็นมูลนิธิมันถูกต้องตามกฎหมายมูลนิธิเขาทำประโยชน์ตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งแจกทั้งซื้อมันมีหมด บางทีกูก็อุดหนุนมูลนิธิ แล้ววันนี้ หลายคนพยายามพูดว่ามีการโอนเงินให้สีกาเอาไปเปย์สีกาเนี่ย ปัญหาเลยนะเข้าใจผิดมั่วซั่วกันไปหมดวันนี้ทนายผู้หญิงที่เยอรมันออกมาพูดเองว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาว เนี่ยก็ในรายการโหนกระแสเมื่อกี้เนี่ยเปิดคลิปอ่ะ ผู้หญิงที่เป็นทนายอ่ะนะเป็นคนพูดเองว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการชู้สาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นรักอะไรกันเลยไม่เกี่ยวเลยแต่เป็นเรื่องของการโอนเงินเพื่อการจดมูลนิธิ เขาก็บอกแล้วกูเห็นปั่นกันก่อนหน้านี้ว่ามีการโอนเงินให้สีกามันเป็นชั้นชู้สาวหรือเปล่าโอนไปทำไมมีความสัมพันธ์อะไรกัน ทนายอีเจ้าตัวผู้หญิงที่เยอรมันเป็นคนมาพูดเองนะ ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรเลยเพราะฉะนั้นกรุณาหุบปากกันสักนิดนึง อย่าเลยเถิดเขาก็พูดอยู่ว่าไม่ใช่ทางฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ทางฝั่งนี้ก็ไม่ใช่มึงก็จะพยายามทำให้ใช่กันให้ได้ ไม่คิด หาว่าเนี่ยมีการโอนเงินให้ผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้ มั่วซั่วกันไปหมดแล้วเข้าบางคนก็เข้าใจมั่วไปอีกว่าผู้หญิงคนที่โอนเงินให้คือผู้หญิงที่อยู่ที่วัดเนี่ย และไอ้เงินที่ออกไปคือโอนให้ผู้หญิงคนนี้บางคนไปหนักขนาดนี้นี่ความเพ้อเจ้อคนความไม่รู้เรื่อง ตลก จับแพะชนแกะไปหมดมันคนละคนผู้หญิงตอนเนี้ยที่เป็นข่าวคือมีสองคน ไอ้เรื่องเส้นทางการเงินในการโอนเงินให้ผู้หญิงส่วนคนหนึ่งคืออยู่ที่เยอรมันวันนี้เนี่ยเขาเอาทนายเนี่ยมาร้องแล้วที่กองปราบถือเอกสารมายื่นร้องแล้วทนายเขาก็เป็นคนพูดเองว่าไม่เป็นเรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องชู้สาว เขาก็พูดอยู่ว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแต่เป็นเรื่องของการทำงานเพื่อเผยแผ่พระศาสนาตั้งวัดตั้งมูลนิธิ เนี่ยมันก็พูดอยู่มึงก็โง่ไปเชื่ออีคนที่ปั่นกระแส กูก็งงเหมือนกันไม่ฉลาดไม่ตื่น อีช่องนั้นมันช่องขยะมึงอย่าไปฟังมันเลยข้อมูลหาอะไรก็ไม่มีจริง กูงงมากเลยเอามาลงกันได้ยังไงไม่มีหาอะไรเป็นจริงเลยมีแต่เรื่องเท็จ มีแต่เรื่องปั่น ขุดตรงนั้นตีตรงนั้นเอาตรงนั้นมาแคปมาโพสต์มาอะไรกูไม่เห็นมีหาอะไรเลย นักข่าวก็เอามามาลงได้กูก็งงเหมือนกันไม่เห็นจะมีข้อมูลอะไรที่เป็นจริงสักอย่าง ทัวร์ลงหน้าอาจารย์ลงไปสิ ลงมากูก็ด่ากลับนะอย่าคิดว่ากูจะยอมในสันดาน ด่ากูมาด่ากูกลับกูไม่โกงนะ กูบอกให้กูด่ายับนะกูด่าทัวร์เนี่ยคว่ำอยู่หน้าปากซอยบ้านกูทำไมทันได้เข้ามาถึงกูหรอก เนี่ยมันปัญญาอ่อนนะกู กูพูดทุกอย่างชัดเจน กูทำอะไรตรงไปตรงมา กูไม่ใช่คนผิด เออใครผิดก็มึงไปไปด่าคนนู้นมันจะมาด่ากูกูไม่ได้ทำหาอะไรผิด มึงอย่ามามั่วมาซั่วจะมาด่ากูเรื่องอะไรกูยังไม่ได้ทำหาอะไรผิดเลย แล้วกูก็ไม่ได้แบกใครกูไม่ได้ปกป้องใครกูอยู่ของกูเฉยๆกูแค่ไปออกรายการเขาเชิญมาในฐานะที่กูเป็นลูกศิษย์เขาอยากรู้ว่ากูรู้อะไรบ้างกูก็มาบอก กูก็บอกที่กูรู้เนี่ยไงแต่กูไม่ได้รับรองว่าจริงนะ กูไม่ได้รับรองว่าถูกนะ ไปตรวจสอบกันตามเอกสารกูก็พูดอยู่เอกสารผิดก็ผิดไปเลย มึงจับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ติดคุกไปเลยถ้าพระอาจารย์ผิดอ่ะกูก็จะช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวกูหรอก ที่ออกมาพูดนี่คืออยู่ในทุกเหตุการณ์ที่ รับฟังมา มันหายเพราะมันมันเด้งบ่อยจังวะ อ้าวหายไปแล้วไอ้ห่า มันเด้งอยู่เลื่อนลงก็เด้ง จะช่วยเขาเหรอมาอีกแล้วอีพวกปัญญาอ่อน กูมีปัญญาอะไรไปช่วยเขามึงก็เพ้อเจ้อ กูไม่ช่วยเขาหนีหรอกจะไม่ต้องกลัวหรอกกูไม่มีปัญญารถกูยังไม่มีเลยทุกวันนี้มึงใช้กูเอารถที่ไหนไปช่วยเขาหนีล่ะ พูดไม่คิด เพ้อเจ้อ ทุกวันนี้กูไปออกงานกูไปไหนมาไหนกูยังอาศัยรถเข้าไปเลยเนี่ย กูจะรอเนี่ยกูจะรอซื้อรถอยู่เนี่ยว่าไอ้หมีมันจะได้เหตุปัจจัยในการได้รถไหมเนี่ยถ้าไม่ได้กูจะสอยต่อเนี่ย
สรุปผิดครับอาจารย์
ผิดคือ
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ซาเลียครับมันเป็นเอ่อซาอะไรนะ
สตาร์เกเซอร์สตาร์เกเซอร์
ซาเกเซอร์
สเกเซอร์คืออะไร
มันอยู่มันอยู่ประมาณล้านหนึ่งครับ
เป็นคนละรุ่นกันเนี่ย
แบรนด์อะไรพี่
ไหนดูรถหน่อยเป็นไง
ฮุนได
ฮุนไดเหรอ
ขอดูหน้าตาหน่อย
เออแล้วเปิดให้อาจารย์ดูหน่อย อาจารย์ก็เคยขึ้นไปดูที่นะครับวันนั้นอ่ะที่ไปกับพี่ติ๋นที่นั่งหน้านะครับ
อ๋อรถพี่ส้มป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้รถคันเล็กน่ะนะเอามาทำหาอะไร
มันเล็กไปพี่ผมนึกว่ารถตู้
ไปเรื่อยเปื่อยกันหมดเลยเนี่ย
ก็ผมบอกฮุนไดซาเลียมันก็ไม่รู้
กูว่าทำไมมันถูกกับรถบ้าอะไรขายสี่แสน
ไม่ ใช
ตลก่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่เอาเราคันเล็กแบบนี้ช่างมันเถอะ
เล็กไปจ้ะเออถ้าเป็นแบบอย่างของพี่เบสอะโอเค
ไม่เอาอะ เออมันต้องรถตู้
ผม
ได้
ผมก็นึกว่าซาเลียแบบเออเฮ้ยล้านเจ็ดทำไมมาขายสี่แสน
เออ
เออตลกขายถูกเกิน
อ๋อไม่ใช่สตาเลียอะไรนะอันนี้อีกอันหนึ่งใช่ป่ะ
เออซาเกตอะไรนะ
เออ
เดี๋ยวความฝันไปไป สงสัยต้องไปเต็นท์คุณพงษ์แล้วอาจารย์
เออไปเต็นท์คุณพงษ์แต่กูไม่มีเงินซื้ออยู่ดีอะ
ไปดูไว้ก่อนนะครับอาจารย์
เอาผาดอย่างเงี้ย ไม่หรอกเดี๋ยวดูไปสักพักหนึ่งตอนนี้ไม่อยากเสียตังค์อะไรเลยก็ใส่รถคนอื่นไปก่อนเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวถ้ามันยังอยู่อีกนานอย่างเงี้ยค่อยว่ากัน
ครับอาจารย์
ค่อยวางแผนกันใหม่
ครับ
ไม่อยากเอาเงินไปเสียอะไรกับ สิ่งที่ยังไม่เกิดประโยชน์ตอนนี้
มาแล้ว ที่ที่ที่วัดอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ปา
ใช่มันใกล้เวลาแล้วไง เนี่ยจะแถลงแล้วเนี่ย บ่าย สามโมง
เข้าเข้าประตูสองครับผม อ๋อครับผม ได้ครับได้ครับ
ถ้ามีรถมือสองขายกูคันละไม่เกินห้าแสนกูก็อยากจะได้นะ เอาเป็นแบบ อาผาดมีไหม
<laughs> น่าจะเป็นโมเดล
ไม่เกินห้าแสนอย่างเงี้ยนะ
มีครับเอาผ่านแต่ปีสองพันหนึ่งครับ
ไม่เอาใหม่ๆเอารุ่นใหม่สุด
ถูรูถูกังกันนะพี่รุ่นนั้นอ่ะ
จะเอาจะเอารถเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วมาให้นะ
เออเอามาทำหาแล้วมาให้กูซ่อมมานะ
วิ่งไปจากรถมือเดียวครับอาจารย์ขับมือหนึ่งอีกมือหนึ่งจับประตูครับ
เออเอาดีๆมาให้กูหน่อยเถอะอย่ามาถูลู่ถูกังมากรถอะไรก็ได้ที่เป็นทรงรถตู้เมอร์จิสตี้ก็ได้นะกูชอบเมอร์จิสตี้สีดำกูขอเมอร์จิสตี้สีดำรุ่นโปรสุด เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะรุ่นรุ่นสูงสุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
พรีเมียมเหรอครับ
ไม่รถเขาเรียกยังไงอะ รุ่นต่ำสุดกลางสูงเออตัวท็อปอะ
ท็อปอะครับ
เอาตัวท็อปสุดอะ มีไหม ราคาไม่เกินห้าแสนเมอร์จิสตี้สีดำ ถ้าเผื่อมีใครบริจาคกูไงส่วนหนึ่งกูแบบอาจารย์เอาห้าแสนพอที่เหลือถือว่ายกให้ ไม่แน่นะมึงขนาดที่ดินกูอะราคาเป็นล้าน เออราคาไม่รู้กี่ล้านน่ะ สองไร่เนี่ยมึงราคาเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าไร่เดียวที่ดินน่ะ อ่า อ่าสมมุติกูตีเป็นบ่อแบบต่ำๆเลยงานละ อ่ะกูตีว่างานละห้าแสน งานละห้าแสนเป็นที่บ่อถูกมากนะมึง ห้าแสนที่บ่อกูซื้อสองไร่ สองไร่เอาห้าแสนคูณสี่ห้าสี่ยี่สิบ สองล้านป่ะ ไร่ละห้าแสนสี่ก็สอง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ล้าน
เป็นไปได้หมดครับ
แต่กูซื้อที่ดินเนี่ยแค่ราคาหกแสน
ครับ
อ่ะทำไมกูได้อ่ะหกแสนแต่ที่ดินประเมินจริงสองล้านขายจริงสองล้านเขาเป็น เอฟ ซี กูก็ให้กูเลยหกแสน ทำไมรถจะไม่ได้กูประกาศตัวนี้เลยใครมีรถรถตู้เอาไว้กูใช้งานกูซื้อ
บ้าน บ้านน็อกดาวน์สามแสน
เอารุ่นใหม่ๆนะ
บ้านน็อกดาวน์สามแสนยังไม่ต้องซื้อเลยครับ
เป็นรถตู้นะเอารถตู้แบบพวกฮุนไดพวกเอาพาพวกเมอร์จิสตี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากูใช้งานเน้นใช้งานเน้นวิ่งบรรยายเน้นบรรทุกของอย่างเงี้ย
สักยี่สิบสองยี่สิบสามยังได้
เออปีแบบปีแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยปีแบบปีปัจจุบันหน่อยอย่างเงี้ย
ห้าปีก็หรูแล้ว
แต่ยาก
ใกล้ๆปัจจุบันหน่อยอ่ะ
ยี่สิบก็หรูแล้ว ยี่สิบก็สวยแล้ว
กูเอาเลยคุณพงษ์ฟังคลิปกูอยู่หรือเปล่าเผื่อว่าจะบริจาคให้กู
นี่ อาจารย์เอาไหมกัน
อะไรสิบล้อเหรอ
เอาไงครับ
สิบล้อเอามาเปิดที่จอดรถอ่ะ
กูตอนแรกกูคิดเหมือนกันว่ากูจะไปเต็นท์รถคุณพงษ์เขาชื่อคุณพงษ์ใช่ไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับ
กูว่ากูอยากจะไปเต็นท์รถคุณพงษ์ กูเห็นคนหลายคนก็ไปกันทำคอนเทนต์ทำอะไรกันไปดูรถดูอะไรล่าสุด
อ๋อเป็นเป็นหลังหลังจากแถลงข่าวก่อนได้ไหมครับ
ล่าสุดกูเจอคุณปียมะอะไรนะปีปียนุช ที่เขาเคยทำบ้านให้เราอ่ะ
ที่วัดนาป่าพงนะ
ปียนุชคุณปียนุชกับคุณอาอะไรนะแฟนเขาอะ
วัดนาป่าพงครับลำลูกกาคลองสิบเอ็ดครับ
ที่ที่ แฟนคุณปียนุชชื่ออะไรนะ
พี่หมี
เออคุณนพพลครับ
เออคุณนพพล คุณนพพลคุณปียนุชไปดูรถแล้วเขาก็ถ่ายรูปกันไปขอดูอะไรคุณตู่นพพลเออนั่นแหละ
ได้เลยครับผม แถลงข่าวสามโมงเลยครับผมแจ้งไปแล้วนี่ครับผมแจ้งอมรินทร์ทีวีไปแล้วนี่ครับ เหรอครับ อ๋อเหรอครับนี่ผมผมแจ้งไปผมแจ้งอมรินทร์ทีวีไปสองช่องนะครับเมื่อวานเนี้ย สองสองนักข่าวว่าจะมีแถลงข่าวตอนสามโมงที่ ที่วัดนาป่าพงครับ ได้ครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับน่าจะมีทีมงานเข้าไปแล้วนะครับลอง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 ติดต่อดูประสานด้วยนะครับผมโอเคโอเคครับสวัสดีครับ
กูเห็นเขาไปดูรถกันแล้วเหมือนแบบว่าร้านนี้จะคุณภาพดีมั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นพวกดารงดาราอินฟูอะไรไปกันเยอะ
อยู่แถวกาญจนาภิเษกครับ
อยู่แถวกาญจนาภิเษกกูก็เลยแบบเฮ้ยวันกูอยากจะไปวะเผื่อไปทำไปต่อราคาส่วนลดได้ราคาถูกๆ
นั่นแหละครับอาจารย์เวลาไปเสร็จก็เลยไปเออร้านคนตื่นยำนั่นแหละข้างทาง
เออเดี๋ยววันไหนกูไปดีกว่ากูไปแวะแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปร้านคนตื่นยำเขาโฆษณาเหรอเอาเขาจ้างอินฟูไปเหรอกูก็นึกเขาไปกันเอง
ครับ
กูว่าเขาไปกันเองนะอย่าง
ไม่จ้างหรอกครับอาจารย์
เออเขาไปกันเองเขาไม่ได้จ้าง
เขารวยจะตาย
เขาชื่อคุณแมน
ซี ซี โอแมนครับ
เออเขาชื่อคุณแมนแต่เขาชื่อว่าเต็นท์คุณพงษ์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ซี อี โอ แมนใช่ คุณแมนคุณแมน ไปบอกคุณแมนหน่อยบอกว่ากูอยากได้รถไม่เกินห้าแสนจะเป็นรถตู้ราคาปีปีปีแบบ ปีปัจจุบัน ก่อนปีปัจจุบันแบบไม่เกินห้าปีอย่างเงี้ย อ๋อพงชื่อพ่อพ่อเขาอ๋อ
ใช่เขาชื่อเต็นท์คุณพงษ์ครับ
เป็นคุณพงษ์
ครับ
แต่ปัจจุบันเป็นคุณแมน
ก็ไม่ไม่ชื่อเต็นท์เขาชื่อเต็นท์คุณพงษ์อยู่ครับตอนนี้
ไม่ใช่แต่ว่าคือเจ้าของคือคุณแมน
ครับ
พ่อคือคุณพงษ์แต่ปัจจุบันเป็นคุณแมน รถมือสองเยอะแยะมึงก็หามาให้กูสิ เยอะแยะกูรู้ดูราคาคุณภาพไปจ้าไม่ใช่ซื้อเอาแบบถูรูถูกลางมาทำหาอะไรล่ะถือมาให้กูตีนถีบทิ้งหรือไง
สามโมงแล้วนี่หว่า
แปดนาทีถึง
ดูตรงไหนได้บ้าง
อะไรอ่ะ แถลงข่าวเหรอ
ผมจะดูแถลงข่าวครับ
พุทธวจนะเลียวไง
อ๋อ
ในไลฟ์สดโหนกระแสคนด่าอาจารย์เยอะมากก็ไม่แปลก มันก็ต้องด่ากูอยู่แล้วคนแต่ละคนมันเกลียดพุทธวจนะเกลียดกูกันทั้งนั้นเลยผู้ที่เข้ามาดูอ่ะ แล้วมันก็เกลียดพระไปดูดิจิกกบาลในพวกนี้มาอีพวกนี้มีทำบุญที่ไหนอ่ะ ไม่ทำบุญหรอกอีสันดานพวกเนี้ย ทำหาแล้วมันจะทิ้งวัดล้างหมดแล้ว มันด่ากูก็ถูกต้องแล้วเพราะอีพวกนั้นมันไม่เข้าวัดกันแล้วมันไม่สนใจพระกันแล้ว มันไม่ทำบุญใส่บาตรกันแล้วมันก็มาด่ากูไม่แปลกหรอก
ยังไม่ไลฟ์เอ้ยยังไม่ยังไม่ไลฟ์ก็แสดงว่ายังไม่เรียบร้อย
กำลังเตรียมอยู่
เรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจมันรอซ้ำเติมอยู่แล้ว คนเรามันรอซ้ำเติมอยู่ทำไมมันจะไม่ด่ากูล่ะ
ลง น่าจะโอเค เยี่ยมมาก
หมอดูร่างทรงนี่ยิ้มแฉ่มเลยจ้า สายมูนี่ยิ้มแฉ่งเลย ตอนนี้กูเห็นออกมาสะใจกันเต็มไปหมด อย่าคิดว่ากูจะกลัวพวกมึงพวกมึงมันไม่ใช่ เอฟ ซี กูอยู่แล้ว พวกมึงไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหากูกูไม่สนใจพวกมึงหรอก มึงอยากจะคิดอะไรคิดไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปอยากจะด่าอะไรกูก็ด่าไปเถอะ กูพูดทุกอย่างเป็นความจริง แต่อยู่ที่ว่ามึงจะรับหรือไม่รับเท่านั้นเอง กูเป็นคนฉลาดกูไม่ได้เป็นคนโง่ แบบที่พวกมึงเป็นกันอยู่ไอ้สันดาน ไม่รู้ความจริงหาอะไรสักอย่างพูดกันไปเรื่อย พอเวลาผิดจริงก็ซ้ำเติมเขาสมน้ำหน้าเขา ก็กูถึงได้พูดยกตัวอย่างในรายการไงว่า มึงมีครูบาอาจารย์กี่คนในชีวิต ในชีวิตพวกมึงทุกคนมีครูบาอาจารย์เต็มไปหมดแต่ครูบาอาจารย์มึงเลวสักคนหนึ่งเท่ากับมึงโง่เหรอ กูถามแค่เนี้ย มันไม่ใช่นะ ใครจะเลวก็เลวไปสิมันเกี่ยวอะไรกับกูอะแต่กูได้วิชาการความรู้มาแล้วไง
แดดเข้าไหม เข้า พอดีพอดี อะไรใช่ไหมห้านาที
ไม่คิดจะฟังหาอะไรปักธงแล้วตั้งธงแล้ว มึงคิดแต่ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างอื่นเปล่าหมด กูไม่รับรองอะไรทั้งนั้นพระอาจารย์คึกฤทธิ์กูก็ไม่รับรอง ท่านจะผิดก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับกู กูไม่รับรองใครทั้งนั้นแหละ ตัวกูเองยังรับรองไม่ได้เลย มันไม่ต้องมารับรองอะไรทั้งนั้นแหละ
พยายามบนฝั่งที่ ที่แหลมใช่ปะที่คืนไปแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ความชื้น น้ำมาเลย
คอมเมนต์บอกอาจารย์แบกหลังแอ่น มันเป็นเรื่องปกติมึงคนทุกคนคิดว่าคนคนนี้ผิดหมดแล้ว พอเวลามีคนออกมาพูดก็ต้องว่า แบกเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติเลยจ้า คนมันเกลียดไปแล้วอ่ะ กูทำอะไรไม่ได้กูไม่สามารถห้ามคนเกลียดได้ จะเป็นยังไงก็เป็นไปใครยังจะอยากฟังกูอยู่ก็ฟังใครอยากจะเดินออกจากชีวิตกูก็เดินออกไปเลย กูไม่ได้ซีเรียสเลยใครจะเลิกติดตามกูใครจะเลิกเป็น เอฟ ซี กู เชิญ กูบอกแล้วว่ากูทำทุกอย่างเพื่อคัดกรองคน คนควรแก่การอยู่อยู่คนไม่ควรแก่การอยู่ออกไปซะ กูไม่กลัวกูไม่อิจฉาละอาใจกูเฉยทุกอย่าง เลิกติดตามกูได้เลย ถ้าคิดว่ากูแบกถ้าคิดว่ากูไม่ดีถ้าคิดว่ากูสอนไม่ได้เพราะที่คิดว่าเชิญเลย กูสอนทุกอย่างหมด ถ้ามึงปฏิบัติได้ ประโยชน์ย่อมเติบแก่มึงแต่มึงปฏิบัติไม่ได้มันประโยชน์มันย่อมเสียแก่มึงมึงใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นมึงด่าทอต่อว่าคนอื่นทั้งที่มึงไม่มีหลักฐาน มึงไม่รู้ความจริงหาอะไรด้วยซ้ำ แล้วมึงไปเกลียดชังเขาทั้งที่มึงไม่รู้ด้วยความว่าความเป็นจริงเป็นยังไงมึงก็รับวิบากของมึงไป กูรู้ความจริงมาบางส่วนกูก็ต้องพูด ส่วนจะไปส่วนที่เหลือจะผิดกูก็ต้องว่าไปตามผิดส่วนไหนดีกูก็พูดส่วนไหนชั่วกูก็ด่า ส่วนไหนดีของพระอาจารย์ดีกูก็พูดกูก็ชมว่าดีส่วนไหนชั่วกูก็ด่า คำถามคือพระความชั่วปรากฏจริงหรือยังชัดหรือยัง ก็ยังเออก็แค่นั้นน่ะ จะไปกลัวหาอะไร มึงจำไว้นะกูไม่เคยแคร์อะไรกูแคร์อย่างเดียวคือพระธรรม กูแคร์อย่างเดียวคือกิเลสตัณหาในชีวิตกูจะหนาแน่นขึ้นไหม กูแคร์แค่นั้นกูไม่จำเป็นต้องแคร์พวกมึง อีพวกที่ด่ากูเกลียดกูค่อนแขวะกูน้ำพริกกูสักกระปุกมึงเคยอุดหนุนกูหรือเปล่าคำถาม ไม่แม้แต่เคยจะอุดหนุนน้ำพริกกูด้วยซ้ำ
เข้าประตูสองครับ
ครั้งที่แล้วอะ
หัดซื้อน้ำพริกกูบ้างนะ อีพวกที่ด่ากูน่ะบางคนเกลียดกูด่ากูน่ะของกูชิ้นหนึ่งเคยอุดหนุนกูหรือเปล่าไอ้สันดานมาด่ากูน่ะ กู ยินดีปรีดากับคนขายของ กับคนไอ้นี่พอละ
ได้ได้ได้
เข้าได้เหรอ
ได้
เขานั่นแหละไม่เป็นไรต้องถอยแล้ว เดี๋ยวรถเข้ารถออกคนนี้เข้าคนนี้ออกต้องมาถอยรถอีก
จะเดินไกลอาจารย์สิครับ
ไม่เป็นไรมันจะเป็นอะไรล่ะ กูว่านะคัดคัดคนแบบนี้เป็นวิธีดีสุดเลยเวลามีดราม่าอะไรนะกูจะชอบมากเลยเพราะมันคัดคน คนที่อยู่แสดงว่า มันเข้าใจเราคนที่ไม่อยู่แสดงว่ามันไม่เข้าใจเราควรออก ออกไปเลยจ้า อย่ามาอยู่เลย ใช้ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกินใช้ชีวิตถูลู่ถูกังเหลือเกิน ตรงนู้นไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยครับต้องไปเข้าตรงนู้นนะครับอาจารย์
ไม่วนกลับไปจอดต่อท้ายกันอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่มันมันเข้าทางนู้นไม่ได้เลยครับอาจารย์
ไม่ใช่หมายถึงที่จอดรถเนี่ย
เอานอกจากตรงนั้น
เนี่ยจอดตรงนู้นนะมันไม่จอดอ่ะเออ
นู่นนู่นนู่น
จอดใกล้ๆแล้วเดินไปใช่ไหมครับ
เออจอดตรงไหนก็ได้แต่ให้มันใกล้ตรงนู้นน่ะ
แต่เขาก็ไป
นี่นะช่องลืม
ไม่น่าจะพอ อ่า
พวกมึงก็หัดวางใจกันซะบ้างมึงจะไปยึดมั่นถือมั่นหาอะไรกันนักหนา
ไลฟ์ต่อไปเลยไหมครับหรือว่าค่อยไปเซตอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่รู้เขาจะให้เราไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไม่รู้
เขาให้เข้าไปอยู่ในห้องเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวปิดไลฟ์สดก่อน เอาเดี๋ยวอาจารย์ปิด ปิดไลฟ์สดก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกัน เพราะว่าตอนนี้เหมือนวัดยังไม่ได้แถลงมั้งไม่รู้รออะไรอยู่ เดี๋ยวอาจารย์จะ
แต่ผมจอดที่ลานครับ
ไปเยี่ยวก่อน แล้วเดี๋ยวตอนไลฟ์สดจะไลฟ์อีกทีหนึ่งถ้าเราแถลงข่าว เดี๋ยวนั่งตั้งคำถามกันไปเดี๋ยวกูก็นั่งวิพากษ์ไปเรื่อยในขณะฟัง พวกมึงก็เตรียมไว้สองเครื่องแล้วกันเครื่องหนึ่งฟัง ฟังแถลงการเครื่องหนึ่งฟังกูเดี๋ยวกูจะแถลงการคู่กันไปแหละหมายถึงว่าในระหว่างที่ฟังเดี๋ยวกูจะพูดด้วยกูพูดแทรกเนี่ย พูดไปเรื่อยอ่ะ ใช่เหรอเดี๋ยวกูจะตั้งคำจริงเหรออย่างเงี้ย เอ๊ะมันเอ๊ะนะเนี่ยอ่ากูก็จะจับผิดกับมึงนี่แหละ กูบอกแล้วไม่น่าใช่อย่างเงี้ยเหมือนที่กูดูโหนกระแสวันนั้นอ่ะเดี๋ยวกูจะนั่งฟังกับมึงนี่นะ ที่แถลงแบบนี้ไม่น่าใช่แล้วกูว่าเอ้ยอันนี้มีพิรุษนะฮะเดี๋ยวกูกูก็จะพูดทำไมล่ะ ก็กูบอกแล้ว ว่ากูไม่ได้ยึดที่ตัวบุคคลอะไรผิดก็ว่าผิดอะไรว่าถูกอย่าจะมาด่ากูว่าที่เป็นอาจารย์ตัวเองกำกวมงึกกึกงักงักกำมามึงอึ้งไม่จ้า เดี๋ยวมึงจะดูกูว่ากูแบกกูแบกจริงหรือเปล่าอะไรถูกว่าถูกอะไรผิดกูแล้วกูลอยคอยดูแล้วกูชัดขนาดไหน นักข่าวบอกรออาจารย์เบียร์มาวัด เนี่ยกูถึงแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยว ปิดไลฟ์สดก่อนถ้าจะไลฟ์สดตอนไหนเดี๋ยวจะไลฟ์สดเฉพาะ TikTok ช่องเดียวนะช่องอื่นขี้เกียจไลฟ์ เออไลฟ์ทุกช่องอะไรพูดผิด เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนรอดูในช่องแดงด้วย